เจ้า กดคนนะเจ้า สุสาบ่ค่อยมักนะเจ้าอ้อยก็จะน่าจะกินคนเดียวนะคะเรียบร้อยนะคะเราก็มาปิดฝากันเลยนะเจ้า กดคนนะเจ้า สุสาบ่ค่อยมักนะเจ้าอ้อยก็จะน่าจะกินคนเดียวนะคะเรียบร้อยนะคะเราก็มาปิดฝากันเลยนะเจ้า กดคนนะเจ้า สุสาบ่ค่อยมักนะเจ้าอ้อยก็จะน่าจะกินคนเดียวนะคะเรียบร้อยนะคะเราก็มาปิดฝากันเลยนะเนาะ ก็มีผักก็ลืมซื้อผักป้อมมานะจ๊ะเนาะก็ได้ผักอะไรเนี่ยเอาอย่าง ใบกูดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะนี่ค่ะ แกงวุ้นเส้นแกงกะหล่ำนะจ๊ะที่เดียวกันเลยนะคะนี่ วุ้นเส้นมันจะสุกง่ายนะคะเนาะอ้อยก็ใส่ระดับสุดท้ายนะคะแต่ยังไม่ได้ใส่ปลาร้านะจ๊ะเนาะใส่ปลาร้าทีหลังนะบางอย่างก็ใส่ปลาร้าบางอย่างก็ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะกับข้าวบางอย่างเนาะ กับข้าวเมืองเหมือนกันแต่ค่ะ แกงวุ้นเส้นแกงกะหล่ำนะจ๊ะที่เดียวกันเลยนะคะนี่ วุ้นเส้นมันจะสุกง่ายนะคะเนาะอ้อยก็ใส่ระดับสุดท้ายนะคะ ปีวุ้นเส้นก็จะแกงต่างหากกะหล่ำแกงต่างหากนะเจ้าเนาะคนนี้ก็จะแกงรวมกันไปเลยนะจ๊ะง่ายดีเนาะหม้อเดียวกันแกงง่ายไม่ต้องได้แกงหลายรอบนะคะอร่อยอร่อยกินง่ายอยู่ง่ายเจ้า เข้าวันนี้ก็เข้าเมืองเนาะผสมกันเลยค่ะเนาะ วุ้นเส้นใส่ ด้วย กะหล่ำนะจ๊ะนี่ตบท้ายด้วยนี่ โครงอยู่ในตู้เย็นนะคะเนาะก็เลยบอกหูจะ เป็นว่ามันมีนะเจ้าเนาะก็เลยวันนี้ก็เอามาคั่วแล้วก็ น้ำเดือดเรียบร้อยนะคะกะหล่ำลงไปเลยเนาะค่ะ แกงวุ้นเส้นแกงกะหล่ำนะจ๊ะที่เดียวกันเลยนะคะนี่ วุ้นเส้นมันจะสุกง่ายนะคะเนาะอ้อยก็ใส่ระดับสุดท้ายนะคะ เข้าวันนี้ก็เข้าเมืองเนาะผสมกันเลยค่ะเนาะ วุ้นเส้นใส่ ด้วย กะหล่ำนะจ๊ะนี่ตบท้ายด้วยนี่ เข้าไปนี่ เนาะ รวดทีเดียวเลยนะคะปกติต้องแกงวุ้นอีกที่หนึ่งนะคะบางคนก็ตัดนะเจ้าแต่วันนี้อ้อยใจวิธีไม่ตัดแต่ยังได้ใส่ปลาร้านะเจ้าเนาะใส่ปลาร้าทีหลังนะบางอย่างก็ใส่ปลาร้าบางอย่างก็ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะกับข้าวบางอย่างเนาะ กับข้าวเมืองเหมือนกันแต่อ่าใบบักขูดนะจ๊ะปกติเขาต้องใส่ผักป้อมใบหอมด้วยแต่วันนี้ลืมนะเจ้านะ ลืมนะคะเลยไม่ได้ใส่นะจ๊ะก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้เจ้า กดคนนะเจ้า สุสาบ่ค่อยมักนะจ๊ะอ้อยก็จะน่าจะกินคนเดียวนะคะเรียบร้อยนะคะเราก็มาปิดฝากันเลยนะนี่เอาพริกแกงเหมือนเดิมค่ะพริกแกงที่เคยตำไว้นะคะเนาะ หอมแดงหอมขาวนะคะพริกแห้งกะปินะคะนี่ คั่วแล้วก็เอาหมูวันนี้เข้าวันนี้ก็เข้าเมืองเนาะผสมกันเลยค่ะเนาะ วุ้นเส้นใส่ ด้วย กะหล่ำนะจ๊ะนี่ตบท้ายด้วยนี่ แต่ยังไม่ได้ใส่ปลาร้านะจ๊ะเนาะใส่ปลาร้าทีหลังนะบางอย่างก็ใส่ปลาร้าบางอย่างก็ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะกับข้าวบางอย่างเนาะ ก็กับข้าวเมืองเหมือนกันแต่บางอย่างก็ใส่บางอย่างก็ใส่นะจ๊ะเนาะ ลำใส่ นี่เอาไปใส่ปลาร้าลงไปเลยนะเจ้าเดี๋ยวก็ใส่นักเนาะใส่นักใส่แล้วก็จิ้มจิ้มนะคะ แกงวุ้นเส้นแกงกะหล่ำนะจ๊ะที่เดียวกันเลยนะคะนี่ วุ้นเส้นมันจะสุกง่ายนะคะเอาอ้อยก็ใส่ไประดับสุดท้ายนะคะเนี่ย เข้าวันนี้ก็เข้าเมืองเนาะผสมกันเลยค่ะเนาะ วุ้นเส้นใส่ ด้วยกะหล่ำนะจ๊ะนี่ตบท้ายด้วยนี่ เข้าวันนี้ก็เข้าเมืองเนาะผสมกันเลยค่ะเนาะ วุ้นเส้นใส่ ด้วย กะหล่ำนะจ๊ะนี่ตบท้ายด้วยนี่ แต่ยังไม่ได้ใส่ปลาร้านะจ๊ะเนาะใส่ปลาร้าทีหลังเนาะบางอย่างก็ใส่ปลาร้าบางอย่างก็ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะกับข้าวบางอย่างเนาะ กับข้าวเมืองเหมือนกันแต่นี่เอาพริกแกงเหมือนเดิมค่ะพริกแกงที่เกลือตำไว้นะคะเนาะ หอมแดงหอมขาวนะคะพริกแห้งกะปินะคะนี่ คั่วแล้วก็เอาหมูวันนี้ใส่หมูห้องอย่างหมูแล้วก็หมูสไลด์นะเจ้า นึกว่าซี่โครงอยู่ในตู้เย็นนะคะเนาะก็เลยบอกหูจะ เป็นว่ามันมีนะเจ้าเนาะก็เลยวันนี้ก็เอามาคั่วแล้วก็ น้ำเดือดเรียบร้อยนะคะก็ลำลงไปเลยเนาะบางอย่างก็ใส่บางอย่างก็ใส่นะเจ้าเนาะ ลำใส่ นี่เอาไปใส่ปลาร้าลงไปเลยนะเจ้าเดี๋ยวก็ใส่นักเนาะใส่นักใส่แล้วก็จิ้มจิ้มนะเจ้า กดคนนะเจ้า สุสาบุค่อยมักนะเจ้าอ้อยก็จะน่าจะกินคนเดียวนะคะเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็มาปิดฝากันเลยนะใส่หมูห้องอย่างหมูแล้วก็หมูสไลด์นะเจ้า นึกว่าซี่ใส่หมูห้องอย่างหมูแล้วก็หมูสไลด์นะเจ้า นึกว่าซี่เนาะ ก็มีผักก็ลืมซื้อผักป้อมมานะเจ้าเนาะก็ได้ผักอะไรเนี่ยเอาอย่าง ใบกูดนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวดูวิธีทำกันเลยนะเจ้านี่ใส่หมูห้องอย่างหมูแล้วก็หมูสไลด์นะเจ้า นึกว่าซี่อร่อยอร่อยกินง่ายอยู่ง่ายเจ้าอีวุ้นเส้นก็จะแกงต่างหากกะหล่ำแกงต่างหากนะเจ้าเนาะวันนี้ก็จะแกงรวมกันไปเลยนะเจ้าง่ายดีเนาะหม้อเดียวกันแกงง่ายไม่ต้องได้แกงหลายรอบนะคะนี่เอาพริกแกงเหมือนเดิมค่ะพริกแกงที่เกลือตำไว้นะคะเนาะ หอมแดงหอมขาวนะคะพริกแห้งกะปินะคะนี่ คั่วแล้วก็เอาหมูวันนี้เจ้า กดคนนะเจ้า สุสาบุค่อยมักนะเจ้าอ้อยก็จะน่าจะกินคนเดียวนะคะเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็มาปิดฝากันเลยนะเนาะ ก็มีผักก็ลืมซื้อผักป้อมมานะเจ้าเนาะก็ได้ผักอะไรเนี่ยเอาอย่าง ใบกูดนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวดูวิธีทำกันเลยนะเจ้านี่เอาพริกแกงเหมือนเดิมค่ะพริกแกงที่เกลือตำไว้นะคะเนาะ หอมแดงหอมขาวนะคะพริกแห้งกะปินะคะนี่ คั่วแล้วก็เอาหมูวันนี้โครงอยู่ในตู้เย็นนะคะเนาะก็เลยบอกหูจะ เป็นว่ามันมีนะเจ้าเนาะก็เลยวันนี้ก็เอามาคั่วแล้วก็ น้ำเดือดเรียบร้อยนะคะก็ลำลงไปเลยเนาะแต่ยังไม่ได้ใส่ปลาร้านะเจ้าเนาะใส่ปลาร้าทีหลังเนาะบางอย่างก็ใส่ปลาร้าบางอย่างก็ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะกับข้าวบางอย่างเนาะ ก็กับข้าวเมืองเหมือนกันแต่โครงอยู่ในตู้เย็นนะคะเนาะก็เลยบอกหูจะ เป็นว่ามันมีนะเจ้าเนาะก็เลยวันนี้ก็เอามาคั่วแล้วก็ น้ำเดือดเรียบร้อยนะคะก็ลำลงไปเลยเนาะอร่อยอร่อยกินง่ายอยู่ง่ายเจ้าแต่ยังไม่ได้ใส่ปลาร้านะเจ้าเนาะใส่ปลาร้าทีหลังนะบางอย่างก็ใส่ปลาร้าบางอย่างก็ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะกับข้าวบางอย่างเนาะ ก็กับข้าวเมืองเหมือนกันแต่อร่อยอร่อยกินง่ายอยู่ง่ายเจ้า ข้าววันนี้กับข้าวเมืองเนาะผสมกันเลยค่ะเนาะ วุ้นเส้นใส่ ด้วย กะหล่ำนะจ๊ะนี่ตบท้ายด้วยนี่ ใส่หมูคนห้องอย่างหมูแล้วก็หมูสไลด์นะเจ้า นึกว่าสิเจ้า ก็กินคนนะเจ้า สุสาบ่ค่อยมักนะเจ้าอ้อยก็จะน่าจะกินคนเดียวนะคะเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็มาปิดฝากันเลยนะเข้าไปนี่ เนาะ ลวดทีเดียวเลยนะคะปกติต้องแกงวุ้นอีกที่หนึ่งนะคะบางคนก็ตัดนะเจ้าแต่วันนี้อ้อยใจวิธีไม่ตัดใส่หมูคนห้องอย่างหมูแล้วก็หมูสไลด์นะเจ้า นึกว่าสิอร่อยอร่อยกินง่ายอยู่ง่ายเจ้าเข้าไปนี่ เนาะ ลวดทีเดียวเลยนะคะปกติต้องแกงวุ้นอีกที่หนึ่งนะคะบางคนก็ตัดนะเจ้าแต่วันนี้อ้อยใจวิธีไม่ตัดโครงอยู่ในตู้เย็นนะคะเนาะก็เลยบอกหูจะ เป็นว่ามันมีนะเจ้าเนาะก็เลยวันนี้ก็เอามาคั่วแล้วก็ น้ำเดือดเรียบร้อยนะคะก็ลำลงไปเลยเนาะโครงอยู่ในตู้เย็นนะคะเนาะก็เลยบอกหูจะ เป็นว่ามันมีนะเจ้าเนาะก็เลยวันนี้ก็เอามาคั่วแล้วก็ น้ำเดือดเรียบร้อยนะคะก็ลำลงไปเลยเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะเจ้าแกงกะหล่ำใส่วุ้นเส้นนะเจ้าอาหารอร่อยข้าววันนี้กับข้าวเมืองเนาะผสมกันเลยค่ะเนาะ วุ้นเส้นใส่ ด้วย กะหล่ำนะเจ้านี่ตบท้ายด้วยนี่ ใส่หมูคนห้องอย่างหมูแล้วก็หมูสไลด์นะเจ้า นึกว่าสิขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะเจ้าแกงกะหล่ำใส่วุ้นเส้นนะเจ้าอาหารอร่อยเจ้า ก็กินคนนะเจ้า สุสาบ่ค่อยมักนะเจ้าอ้อยก็จะน่าจะกินคนเดียวนะคะเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็มาปิดฝากันเลยนะใส่หมูคนห้องอย่างหมูแล้วก็หมูสไลด์นะเจ้า นึกว่าซี่โครงอยู่ในตู้เย็นนะคะเนาะก็เลยบอกหูจะ เป็นว่ามันมีนะเจ้าเนาะก็เลยวันนี้ก็เอามาคั่วแล้วก็ น้ำเดือดเรียบร้อยนะคะก็ลำลงไปเลยเนาะค่ะ แกงวุ้นเส้นแกงกะหล่ำนะจ๊ะที่เดียวกันเลยนะคะนี่ วุ้นเส้นมันจะสุกง่ายนะคะเอาอ้อยก็ใส่ระดับสุดท้ายนะคะเนี่ยเจ้า ก็กินคนนะเจ้า สุสาบ่ค่อยมักนะเจ้าอ้อยก็จะน่าจะกินคนเดียวนะคะเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็มาปิดฝากันเลยนี่เอาพริกแกงเหมือนเดิมค่ะพริกแกงที่เกลือตำไว้นะคะเนาะ หอมแดงหอมขาวนะคะพริกแห้งกะปินะคะนี่ คั่วแล้วก็เอาหมูวันนี้ สวัสดีเจ้าวันนี้ก็บอกพูดจะใหญ่กินเนาะไปแรงมาวันนี้ได้กะหล่ำมาหนึ่งหัวนะเจ้าเนาะเดี๋ยวว่าจะแกงกะหล่ำนะเจ้าแล้วก็จะใส่วุ้นเส้นนิดนึงค่ะปกติใส่หมูเป็นห้องอย่างหมูแล้วก็หมูสไลด์นะเจ้า นึกว่าสิใส่หมูเป็นห้องอย่างหมูแล้วก็หมูสไลด์นะเจ้า นึกว่าสิค่ะ แกงวุ้นเส้นแกงกะหล่ำนะเจ้าที่เดียวกันเลยนะคะนี่ วุ้นเส้นมันจะสุกง่ายนะคะเอาออยก็ใส่ระดับสุดท้ายนะคะนี่เข้าไปนี่ เนาะ ลวดทีเดียวเลยนะคะปกติต้องแกงวุ้นอีกที่หนึ่งนะคะบางคนก็ตัดนะเจ้าแต่วันนี้อ้อยใจวิธีไม่ตัดเนาะ ก็มีผักก็ลืมซื้อผักป้อมมานะเจ้าเนาะก็ได้ผักอะไรเนี่ย เอาอย่าง ใบกูดนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวดูวิธีทำกันเลยนะเจ้านี่บางอย่างก็ใส่บางอย่างก็ใส่นะเจ้าเนาะ ลำใส่